ในที่สุดพี่ก็ทำเผ่าสกายตื่นได้สักทีนะทุกคนคือแบบโอ้ใช้เวลาทำโคตรนานคือแบบทำเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปอัพขั้นให้ขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นอีกนะทุกคนคือแบบโคตรลำบากและโคตรเหนื่อยนะทุกคนคือแบบโอ้โหจุงทำเพื่ออะไรวะแอดมินกูงงมากเลยจริงๆนะทุกคนเออใครที่แบบว่ากำลังทำเผ่าตื่นเนี่ยพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยถ้ากดไม่ถึงกูไม่ทำคลิปต่อแล้วเราเล่นยังไงกูก็ต้องทำต่อแหละไม่ทำแล้วกูเอาอะไรแดกคนดู พวกมึงกดไลค์ไม่ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยคลิปที่แล้วอ่ะโอ้โหคลิปนี้พี่ขอได้ไหม หนึ่งพัน ไลค์กดหน่อยก็นะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากได้รหัสเผ่าตื่นนะครับก็พี่มีอะไรดีๆมาแนะนำนะทุกคนนี่เลยนะครับไก่ตัน Exchange Shop หรือไก่ตันร้านพี่เองนะทุกคนเออนี่คือร้านพี่เองนะซื้อได้เลยนะครับราคาก็ตามนี้นะถูกๆเลยไก่ตันหกหมัดเนี่ยหกสิบเก้าบาทประมาณนั้นแล้วก็ดาบคู่เด้งแปดสิบเก้าบาทนะครับนี่นะสำหรับใครที่อยากสุ่มเผ่าตื่นนะสุ่มแบบคุ้มๆนะก็มีโอกาสได้เผ่าตื่นนะครับแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับเกลือก็คือจะได้เป็นหกหมัดไปแทนนะทุกคนก็ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะก็จะมีสุ่ม tier นะครับในนี้มีคนได้ tier สิบไปแล้วนะครับเออเป็นเผ่าปลา tier สิบนะก็ลองมาสุ่มมันได้นะครับผมโอเคเข้าเกมมันดีกว่าและคลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นเซตในตำนานนะครับคือพี่เคยทำคลิปเล่นเซตนี้ไปแล้วเว้ยแต่วันนี้พี่จะมาเล่นคู่กับเผ่าสกายตื่นเว้ยเออก็ในส่วนของดาบเนี่ยพี่จะเล่นเป็นหอก Spiky Trident นั่นเองนะทุกคนก็บางคนถามว่าเล่นสายอะไรเล่นเป็นสายดาบนะทุกคนส่วนหมัดเนี่ยพี่จะใช้เป็นอ่าพี่จะใช้เป็นขาของซันจินั่นเองนะทุกคนขาซันจิอันไหนวะอันนี้แน่นอนเลยเชี่ยนี่มัน Dark Step โอ้โหมันไม่ใช่ Death Step อ่ะคนดูพี่ต้องไปเอาที่โลกสองว่ะงั้นรอแป๊บละกันเอ้ามันอยู่นี่นี่ว่ะโอ้โหแล้วกูก็วิ่งไปเอาที่โลกสองแล้วคนดูคนดูไม่บอกพี่เอ้ยคลิปนี้กูควายคนดูอีกแล้วผมลืมตัวละครนะขอโทษแล้วกันก็เซตพี่ก็จะเล่นเป็นขาดำซันจิแล้วก็ผลมืดแล้วก็ดาบ Spiky Trident นะทุกคนเซตประมาณนี้นะเล่นคู่กับเผ่าสกายเปียตื่นพี่บอกเลยโคตรโกงว่ามันจะ stun แล้ว stun อีกนะบอกเลย one shot แน่นอนตอนนี้ผมเจอเป้าหมายแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเข้าไปดูมานี่เลยมึงมานี่อ๋อเอามันเปิดมันเปิดมันเปิดแต่มันตีบอสอยู่ว่ะอ้าวมานี่ไงลูกทีบลูกทีบอืมอืมโอ้โอ้โอ้ shit บอสบอสอย่าแย่งกู
Nope.
ขอร้อง อืมกูกีตาร์บูก่อนแล้วกูมาฆ่าคนฟาร์มมาตอนเนี้ยคือมาหาเซิร์ฟไม่เจอเข้าใจว่าคนดูคือแบบหาคนสู้ไม่เจอโอ้กูขาไฟแล้วมึงมา
Nope.
เออลูกทีบสลาตันโอ้โหไม่ตายอีกกูก็จะเผาตื่นละมึงตายซะเรียบร้อยไก่โอ้แล้วเขาจะตีบอสได้อยู่แล้วเดี๋ยวช่วยฆ่าให้แล้วกันเออมาอ่ะเรียบร้อยโอเคถือว่าได้แล้วไอ้พวกค่าหัวสูงๆนี่อยู่เยอะนะอ๋อนั่นแน่นั่นแน่เจอแล้วเจอแล้วแม่งเอ้ยกูกำลังจะบ่นเลยว่าแม่งหายไปไหนวะเจอแล้วคนดูโอเคเป้าหมายเราก็คือไล่ค่ายพวกนี้จนกว่าเราจะได้เผ่าตื่นนะเราจะได้ combo โหดโหดโหดเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราเล่นด้วยกูขอเล่นด้วยคนยอมโดนขึ้นหน่อยโอเคครับเราจะได้ติด in combat นะทุกคนเฮ้ยเออเรียบร้อยหัวแตกเลยเหรอวะรอบเดียวอะไรวะมามึงมาเฮ้ยเผ่ามนุษย์เผ่ามนุษย์ใช่ไหมคนดูใช่จริงด้วยปึ๊บโอ้ยดูไม่โดนได้ไงอ่ะงงว่ะมาคราวนี้ไม่พลาดคนดูครับ skill ดูดเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงซ่านักนะ โอ้โหเคนมันโอ้โอ้โอ้เช็ดเช็ด มันไม่มันไม่เข้าผมเลยอ่ะ อุ้ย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  เชื่อเชื่อเชื่อโอ้โอ้โอ้เกือบตาย เกือบตายแต่เราแต่เราจะเอาเกรดนี่ว่ะเราจะได้แบบ combo one shot มันแน่ไม่ต้องมีก็ได้แล้ว จังหวะนี้โอ้โหแม่งเอ้ยจับไม่ได้ว่ะมันเปิดเคนหลบได้ทุกคน เออพอตื่นกูพอตื่นนี่มึงมาเดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวมึงเจอแน่กูบอกเลยว่าเคนแตกแน่นอนนะคนดูคอยดูคอยดู รีบฮิวก่อน เชื่อมันเอาว่ะ อ่าโดนครับดูดูสองต่อโอ้โหไม่โดนว่ะ ปิงด้วยนะครับคนดูมันมันเลยลำบากนิดนึง มันอาจจะมี combo พลาดเนี่ย อุ้ยเหี้ยโคตรแรงคอมมนุษย์โคตรแรงคนดู ไม่ต้องเล่นที่พื้นว่ะ เอาโดนนี่ดูดนานๆดูดนานๆแบบนี้แล้วก็ดึงมาไม่รอดครับผมบอกเลยไม่รอดไม่รอดไม่รอดนี่ไงหมื่นเจ็ดคมคมผมบอกแล้วว่ามันตัดเคนเหี้ยโกงจัดอ่ะนี่ขนาดปิงนะเนี่ยพี่ยังเอาอยู่สำหรับใครนะครับที่อยากได้เผาตื่นก็ไปซื้อได้เลยนะครับที่ไก่ตันร้าน Excel Shop นะครับก็คือร้านพี่เองนะทุกคน
MARU SHOP ร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบวกกันอยู่ตรงนู้นว่ะมาไอเปอร์พร้อมอุ้ยเอาว่ะคุณพ่อมิงด้วยทุกคน มึงมานี่แล้วก็มานี่เอ้ยผมกดผิด skill อ่ะ สามจุดสอง เอ็ม มาครับต้องเจอกับ ห้า เอ็ม มารีนพี่ มาดูกันว่ามันจะกล้าไหมเพราะว่ามันเผาตื่นนะ เชีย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 ตำรามังกรตำรามังกรอู้ แล้วมันวิ่งอย่างเร็วกูวิ่งอย่างเต่า มานี่ ขอร้อง เออ เฮ้ย เฮ้ยให้กูจับหน่อยไม่ได้นี่ไงวะ อ่า นี่ไงโอ้ยไม่มีว่ะ
Nope.
โอ้โห เออโดนนี่ไงเท้าไฟ skill สดคมๆ กูจะได้เผาตื่นแล้วคนดูแป๊บนึง มึงเป็นที่อะไรอ้ออ้อ อ้อ พอตื่นพอตื่นพอตื่นสวยมา เขาล็อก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  ของมิงมันคือมันถอยมันถอยผมยาวเลยตอนเนี้ย เฮ้ยดูดดูดล้อดูล้อโอ้โหดูดล้อ อืมเออมา มานี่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 ทีไปข้างหน้าตายเหี้ยโคตรโกงอ่ะเห็นไหมทุกคนคือเมื่อกี้นี้มันตัดเคนเพราะว่ามันโดนแบบไอ้พลังก้มกราบของพี่นะคือมันคำนับพี่มันก็เลยตายสกายโลเอ้าร้องร้องเฉยมึงร้องแต่อ่ะมึงสู้กูไม่ได้เองหรือเปล่าก็เลยร้องสกายเอางี้ดีกว่าที่ผมเล่นบนฟ้าก็เพราะว่ามันเล่นมังกรนะทุกคนไอ้เหี้ยกูถามจริงกูจะโง่อยู่บนพื้นให้มึงมั้ง ผมไปตีโมจินี่ก็ได้ โมจิจ๋ามานี่ อ่าโดยนี่อ่ามาครับมามานี่โอ้โหผมบอกแล้วไม่มีใครรอดเอ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นโจรสลัดเพื่อมาฆ่าไอ้นี่ดีกว่านะคนดูจะได้มันๆหน่อยเอาเปิด พี วี พี อ้าวอ้าวมามามาก่อนที่เกตจะหมดเอาให้สุดมามา combo ให้สุดอ้าวโอ้โหไอ้นี่โดนสองนัดตายอ่ะคนดูก็คิดเอาเฮ้ยเจอผลเสือว่าคนดูโอ้โหดูผลที่มันเล่นกันดิไปดูกันว่าผมจะลัดมันได้สักตัวหนึ่งไหมโอ้จับสองว่ะเอาไอ้นี่ดีกว่าโอ้โหแม่งเอ้ย มานี่ เอานี่ไปก่อนโอ้โห มานี่เลยโอ้โห ไอเสือแม่งขัด combo กู เอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เออโดนกีตาร์กูไปโดนกีตาร์กูทีไปหนึ่งดอกโดนไหมอ่านั่นแน่โดนเสือเก็บแล้วมาคนดูคนดูจะได้ดูผมสู้กับเสือแล้ว มึงมานี่โหแม่งเอ้ยนี่ไงแม่งยังไม่ทันได้เผาตื่นเลยตีบอดเอาเผาตื่นก่อนแล้วกันฮัลโหลเฮ้ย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  เดี๋ยวนะพี่พี่เอาจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาก็มาดิคุณก็มา คุณเสือน้อยพี่เสือมาแววเหรอมานี่มานี่ระวังก้มกราบนะ ระวังระวังได้โค้งคำนับผมนะ มานี่ นี่ไง แล้วกูลากนี่ไงแล้วก้มโค้งคำนับกูซาตายแรงจริงนะทุกคนคอมโบนี้ไปลองได้นะเล่นกับเผ่าสกายนี่คือโคตรโกงถ้าเกิดเล่นกับเผ่ามนุษย์นี่ผมว่าโดนประมาณสามทีน่าจะตายแล้วแล้ว เฮ้ยมันเปิดดีกว่าคนดู มานี่ เฮ้ยนักล่าค่าหัวของจริงมา โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เอาว่ะเอาว่ะเล่นสไปกี้เหมือนกันด้วย รู้สึกไม่ได้สู้ตรงนี้นานมากแล้วเอ้ยไม่นะเผาผมจะหมดแล้ว มานี่เลย เอากดผิดว่ะคนดูโอ้โหจบแล้ว ผมลืมอ่ะ ไม่ให้กูได้โชว์ก่อน ให้กูได้โชว์ก่อนมาดูคอมโบผมคนดู ปุ๊บเอ้านี่ไงแม่งเอ้ย skill C กูไม่มาแม่ง เฮ้ยกำลังเปิด พี วี พี โล วี สี่ เอ้าก็คลิปนี้กูใช้ วี สี่ มึงทำไมอ่ะ ออกมาครับ เฮ้ยมันผลมาตัว อ้าวโดนโดนกูยิงโดนนะอ่านี่ไง นี่ไง นี่นี่ทีบทีบรัวๆทีบรัวๆนี่นี่นี่โอ้โหเมื่อกี้ one shot อะนะแต่ว่าแบบมันเผาปลาไง เอาเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วอ้า อู้กูมีเคนเว้ยโอเคครับถ้าเรามีเคนตราบใดที่เรามีเคนก็เรามักจะรอดเสมอนะคนดู มานี่แล้วผมดูสุดไงโอ้โห นี่ไงโอ้ย ตราบใดที่เรามีเคนก็คือเรารอดจำไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตราบใดที่กูยังมี โอเคครับมามึงมา แล้วมึงแพ้กูแน่แค่นั้นแหละ เออนี่ไงนี่ไงก้มขาบก้มขาบเชียร์แล้วไง มันจะใช้กีตาร์บูทด้วยการ combo ผมนะทุกคนเราก็ดูดให้หมดเลยแล้วกันสองต่อเลยสองต่อเลย ต้องดูดนานๆนะทุกคนเพื่อมันหมด มึงมานี่แล้วมึงก็มาโอ้โห อืมอืมกว่าก่อนจะแตกนะ มึงก็มาดิ อ่าโดนครับ นี่ไงเรียบร้อย มานี่โอ้โหไม่โดนว่ะเอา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 โดนก้มก้ม ผมว่าตู้กวนตีนว่ะ โอ้ยโดนโดนโดน เออนั่นแหละโค้งคำนับกูไปนี่ไงโดนกูทิ่มตาย <laughs> ตายเองเว้ยร้องดิร้องดิร้องดิ fake fake พ่อมึงดิ โคลาแบทวีซีคืออะไรอ่ะกูงงอ่ะทางที่เผ่ามึงก็โกงกว่ากูมึงร้องอะไรอ่ะ สามสิบ เอ็ม fake ไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้แต่กู cap มึงไว้ก่อนเลยละกันมึงร้องเหี้ยอะไรมึงมาดิอีกรอบมึงกูจะตบให้มึงร้องไงไอ้เด็กเชี่ยมา มา มึงมา จะตบให้มึงร้องให้มึงร้องนี่ไงเดี๋ยวลูกถีบกูอืมอืมอืม บอกเลยตราบใดที่กูมีเคนกูก็ชนะมึง เมื่อกี้เสือมากวนนะ อืมตราบใดที่อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยครับโอ้โหชิบหายแล้วกูมารับหน้าแทนเนี่ย เฮ้ยอู้อู้หูเผาตื่นได้ละ หนีกันแล้วกันจังหวะนี้กลับไป สวยครับเอ้าแม่ง มึงลาดกูเหรอแม่งเมื่อกี้มันควรจะเป็นซีนหล่อๆของกูแท้ๆได้ได้ครับคนดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยครับ ดูดก่อนเลยแล้วกัน เออสวยก้มกราบไปดิก้มกราบตายนะไอ้กระจอก <laughs> ตัดใจเว้ย เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอ่ะครับ จะหนีไปไหนอ่ะพี่พี่จะหนีไปไหนอ่ะพี่ เฮ้ยเฮ้ยดูดไอ้เหี้ย นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกคมจัดโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่คงพอแล้วแล้วกันเพราะว่าพี่ตบมันได้แบบหน่ำใจแล้วทุกคนโอเคก็ผมบอกเลยเล่นเซตนี้ one shot แน่นอนนะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้าน Xcent Shop ด้วยนะครับเป็นไก่ตันร้านพี่เองนะทุกคนก็ไปซื้อด้วยนะครับโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมา